วันนี้เป็นวัน สำคัญในทางพระพุทธศาสนา เพราะนั้นพวกเราได้มาทำบุญ ได้มาวัดได้มาทำบุญในวันนี้ก็ให้ รำลึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นวันที่ โลกทั้งหลายได้รับแสงสว่างจากธรรม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติคือเกิดและตรัสรู้ คือบรรลุธรรม แล้วก็ พร้อมกันกับเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพาน กายสังขารของพระองค์ดับวันนี้3 วันพร้อมกันจึงว่านับว่าเป็นวันสำคัญ อย่างยิ่งวันหนึ่งเพราะนั้นพวกเราได้มาวัดว่าศาสนา ที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกานับถือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พวกเราควรจะ ไหว้พระอันดับแรกไหว้พระหันหน้าไปทางพระประธานเมื่อไหว้พระจบแล้ว ก็ควรจะสมาทานศีลด้วยวันนี้ คือรักษาศีลรักษากายวาจา ให้เรียบร้อยสุดแท้แต่ท่านผู้ใดจะรักษาอะไรแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ไม่มีภาระพันธะ ผู้ที่เคยรักษาศีล อยู่แล้วก็ควรจะรักษาศีลอุโบสถเพราะเป็นวันสำคัญ ถ้าผู้ไม่เคยรักษาอุโบสถศีลหรือรักษาศีลแปด ก็ควรจะศึกษาว่ารักษาศีลแปดนั้นควรทำอย่างไร แล้วก็ ให้รักษาศีลห้านะ วันนี้ให้รักษาศีลห้าทุกคนนะ ถ้าเป็นไปได้นะแต่นี่ไม่ใช่บังคับนะเป็นการขอร้องว่าเป็นวันสำคัญพระพุทธศาสนาพวกเราควรจะทำตนให้เป็นคนดีสักวันหนึ่ง ใน365วันเนี่ย ได้ไหมวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันสากลโลกวันนี้ ทั้งโลกเขาหยุดงานกันทั้งหมด เมื่อ 3-4-5 ปีให้หลัง ก็เป็นวันประกาศเป็นวันสำคัญ ของโลกเหมือนกับวันคริสต์มาส ของศาสนาคริสต์นะ พระเยซูนะวันตายของพระเยซูนี่วันตายของพระพุทธเจ้า เป็นวันสำคัญ ที่ประกาศให้โลกทั้งหลายได้รู้ได้เห็น พระธรรมคำสั่งสอนของท่านนะ เพราะนั้นวันนี้พวกเรารำลึกถึงพวกเรานับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ก็ควรจะ ทำตนให้เป็นคนดีนะเอาตอนนี้ไปก็หันหน้าไปทางพระประธาน กราบพระสก่อน ใครเป็นผู้นำอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตสุปฏิปันโนก็จากนั้นก็อาราธนาศีลห้านะเอากราบ หลวงพ่อมองหาโลกเด็กโลกเด็กมองหาเรื่องจะประกาศเรื่องทอง ว่าทองของวัดเราเนี่ยยังไม่เคยประกาศให้ญาติโยมรับรู้รับทราบเลย ว่า ในวัดของเราเนี่ย ตั้งแต่ริเริ่มโครงการช่วยชาติขององค์หลวงตา วัดของเราเนี่ย คณะศรัทธาญาติโยมคณะกลุ่มวัดป่านาคำน้อยของเราเนี่ย ได้ช่วยชาติเท่าไหร่นะ หลวงพ่อมีตัวเลข คือได้จดไว้หมดตั้งแต่ริเริ่ม ว่าวัดของเราเนี่ยทำบุญ เท่าไรทองเท่าไรเงินเท่าไรดอลลาร์เท่าไรนะ แล้วรวมเป็นยอดสุทธิเท่าไหร่นะ ได้จดไว้หมดว่างั้นเถอะ คิดว่าจะอ่านให้ญาติโยมฟังเป็นครั้งคราว ญาติโยมมามากบางทีก็ ยังไม่ได้เคยได้ยินได้ฟัง ผู้ได้ยินได้ฟัง จนหลายครั้งแล้วก็เวลาหลวงพ่อจะอ่านก็อุดหูไว้นะไม่ต้องฟังปิดหูไว้ <laughs> ก็ไม่ได้ยินเอง หรือจะฟังอีกซ้ำสองก็ได้เพื่อจำให้แม่นว่างั้นเถอะ คือ ตั้งแต่ริเริ่มตั้งแต่ปี 2541 เป็นเวลา 6 ปีนะโครงการช่วยชาติขององค์หลวงตา วัดของเราได้รวบรวมจตุปัจจัยเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2547 ที่สวนอัมพรเป็นวันมอบสุดท้าย ทีนี้จากนั้นมาพวกเราก็ได้มารวบรวมตัวเลข ในวัดของเรานะ เราถวายเมื่อไรวันที่เท่าไรเวลาเท่าไรต่างกรรมต่างวาระ ได้ทองคำทั้งหมดนะ102 กิโล กว่าๆยังไม่เท่านั้นนะ แต่ไม่ถึง3 กิโลว่างั้นเถอะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงหาแผ่นกระดาษแผ่นนั้นที่พระท่านเอามาให้มันรู้หายไปไหนว่างั้นเถอะ แต่จำได้แม่นว่า102 กิโลกว่า ถ้าคิดเป็นตรงเงินออกมา52และ53 ล้านเนี่ยนะ ประมาณ53 ล้านเนี่ยพระท่านยังถกเถียงกันอยู่ว่างั้นเถอะ เพราะว่า บางทีก็ใส่ตัวเลขเข้าไปอาจจะเกินไปสักหน่อยว่างั้นเถอะเพราะว่าทองคำนี่ หลวงพ่อ เปลี่ยนใหม่ๆหรือหลวงพ่อเอาใหม่ๆช่วงนั้นก็300,000 กว่าบาทเด้ 340,000 350,000 ต่อ1 กิโล โครงการช่วยชาติไปใหม่ พอที่จะปิดโครงการนี่มัน520,000ว่างั้นเถอะ แล้วเราจะเอาตัวเลขตัวไหนมาหารกันทีนี้ท่านก็ดู ตัวเลขนั่นน่ะ ที่ ได้ให้เอาไว้นั่นน่ะเอามาหารตรงครึ่งว่างั้นเถอะมาตรงครึ่งกลาง แล้วเป็นเงินเท่าไหร่ แต่บางองค์ก็ยังไม่ลงรอยกันบางองค์ก็ว่า53 ล้านบางองค์ก็52 ล้านกว่าลักษณะอย่างนั้นน่ะ แต่สรุปแล้ว50 กว่าล้าน ที่พวกเรารวบรวมจตุปัจจัยถวาย ร่วมโครงการช่วยชาติกับองค์หลวงตาวันนั้นพวกญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังวันนี้ก็ พวกเงินจตุปัจจัยของพวกเราที่คนละเล็กคนละน้อยคนละมาก ก็ขออนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะหลวงพ่อบอกประกาศให้ ให้รับรู้รับทราบร่วมกันเป็นบุญเป็นกุศล ทองคำอันนี้ก็เข้าไปอยู่ในสงบนิ่งอยู่ในคลังหลวงว่างั้นเถอะเงินของพวกเรา ถ้าหากว่าประเทศชาติบ้านเมือง มีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นก็จะได้เอาเงิน ทองอันนี้แหละเอามาเป็นโฉนด เอาโฉนดมาจำนองจำนำว่างั้นเถอะ แล้วก็เอาเงินออกมาช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเราเนี่ยหลวงตาท่านคิดไกลถึงขนาดนั้นแหละ ทองคำถึงจะเป็นของ ไม่มากสำหรับองค์หลวงตาแต่มันเป็นมากสำหรับพี่น้องประชาชนอย่างที่หลวงพ่อพูดเดี๋ยวนี้แหละ102 กิโลอย่างนี้ใครจะเป็นผู้ ทำได้ในคนใดคนหนึ่งก็อาศัยพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยนะคนละเล็กคนละน้อย บางทีก็ทำมาค้าขายมีเงินมากช่วยชาติขององค์หลวงตาเอาถวายหลวงพ่ออิน เพื่อร่วมช่วยชาติเนี่ยหลวงพ่อก็ได้จตุปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมคนละนิดคนละหน่อยนะ มารวมกันจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นทองเข้ามาก็ถวายองค์หลวงตา นี่แหละ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่ง และก็วันนี้เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา ตกตอนเย็นหลวงพ่อก็คงจะพาคณะศรัทธาญาติโยมทราบข่าวว่าท่านนายอำเภอมีหนังสือเวียนไปสู่หัวหน้าส่วนราชการให้มาเวียนเทียนในเย็นวันนี้นะ มาเวียนเทียนในเย็นวันนี้ก็คงจะกะประมาณสักทุ่มนั่นแหละประมาณมืดๆนั่นแหละ คงจะ เวียนเทียนรอบศาลาของเราพุทธปฏิมากรเป็นเจดีย์เป็นหลัก จากนั้นก็คงจะมีการพูดสนทนาธรรมะหรือฟังเทศน์จากนั้นก็ปฏิบัติธรรม เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบัติธรรม เพื่อเป็น สิริมงคลสำหรับพวกเรานะ เย็นวันนี้นะว่าท่านผู้ใดว่าง ก็มาเวียนเทียนได้ถ้าไม่ว่างก็ไม่ว่ากันนะไหว้พระสวดมนต์อยู่ในบ้านก็ได้เพราะเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง และก็ตอนเช้าที่หลวงพ่อจะได้พูดให้ฟังนั่นก็คือบางทีตอนเย็นอาจจะไม่ได้มาติดธุระโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ไปยากมายากหลวงพ่อก็จะพูดให้ฟังว่าวันนี้สำคัญอย่างไร เป็นวันสำคัญอย่างไรจึงว่าวันสำคัญ วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในหลักของพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่เกิดได้ ง่ายๆตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วท่านว่า สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัปท่านจึงได้มาอุบัติขึ้นในโลก นานที่สุดเท่าที่จะนานว่างั้นเถอะ ท่านเปรียบเทียบ จนถึงถ้าไว้คิดตัวเลข ในเครื่องคิดเลขก็ว่า หมื่นแสนล้านล้านล้าน จนสุดตัวเลขว่างั้นเถอะเรียกว่าอสงไขยหนึ่งอันนี้สี่อสงไขยแปลว่า เครื่องคิดเลข นับไปแล้วจนสุด4 ครั้งว่างั้นเถอะ กำไรแสนมหากัปพระพุทธเจ้าจึงมาตรัสในโลกองค์หนึ่งเพราะนั้นจึงว่าเป็นของหาได้ยาก เพราะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัส เกิดขึ้นมาแล้ววันนี้ ที่สวนลุมพินีที่ประเทศอินเดีย จากนั้นมาพระองค์ก็อายุ29 ปีพระองค์ก็ออกบวช ออกบวชก็คือเป็นนักพรต เป็นพระองค์หนึ่งว่างั้นเถอะพระพุทธเจ้าไม่ใช่เทวดาไม่ใช่อินพรหมนะเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยนะพ่อของพระพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าสุทโธทนะ แม่ของพระพุทธเจ้าก็ สิริมหามายา แล้วลูกภรรยาของพระพุทธเจ้าก็มีเด้พิมพายโสธรา ลูกของพระพุทธเจ้าก็มีอีกชื่อพลาหุนนะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เทวบุตรเทวดาเป็นมนุษย์ของพวกเรานี่แหละแต่ว่าพระพุทธเจ้ามีความคิด อันหนึ่งขึ้นมาในใจตั้งแต่วันเกิดว่างั้นเถอะ ผิดปกติของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้คิดเฉลียวฉลาดเป็นผู้คิดนั่นน่ะเพราะบุญวาสนาของพระองค์พามาเกิดนะ จากนั้นพระองค์อายุ29 ปีพระองค์ก็ออกไปบวช ถึง6 ปี บำเพ็ญอยู่6 ปี ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูก เหมือนกับเราไปปลูกไร่กาแฟแล้วไปปลูก อะไรที่เราไม่เคยทำอย่างนั้นเถอะ ปลูกพริกปลูกเขือน่ะบางทีก็ปลูกเข้ามาแล้วทำยังไงมันจึงได้ผลทำยังไงมันจึงจะดีลักษณะอย่างนั้น แต่นี้พระพุทธเจ้าลองอยู่6 ปี ถึงวันที่6คือวันนี้แหละพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมคือบำเพ็ญ จิตตภาวนา หาความสุข มนุษย์นี่ความสุขมันซ่อนอยู่ที่ไหน ความสุขมนุษย์อยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าค้นหาสรุปแล้วคือความสุขอยู่ที่ใจนะ ความสุขอยู่ที่ใจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจ เมื่อพระพุทธเจ้าค้นพบที่นั่นก็ว่าค้นพบหลักธรรม จากนั้นก็นำพระธรรมคำสั่งสอนออกมาเผยแผ่ให้พวกเราได้เข้าใจ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้ต้องทำตัวอย่างไรอย่างเนี้ย เป็นผู้มีทานให้ทานเป็นผู้รักษาศีล และก็ภาวนา แต่ถ้าว่าคนไม่มีทานคนเห็นแก่ตัวคนคับแคบ คนไม่เสียสละ ไปนิพพานไม่ได้ ผู้ที่ไปนิพพานได้ต้องเป็นผู้ใจกว้างขวางใจเผื่อแผ่มีเมตตา มีจิตใจโอบอ้อมอารี รู้จักพระคุณของบิดามารดารู้จักคุณพระพุทธศาสนารู้จักคุณผู้มีคุณ จิตใจอ่อนน้อม ถ่อมตนแต่เป็นผู้มีปัญญา ใช้ปัญญา ไม่ให้ใช้ศรัทธาคือความเชื่ออย่างเดียวไม่ใช่ ใช้ปัญญาพิจารณาทบทวนอันนี้เหตุผลยังไงควรทำยังไงควรจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรอันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนา จากนั้นก็ให้ทานรักษาศีลคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่ให้มีโทษรักษาศีลก็คืออะไรอย่างที่หลวงพ่อจะให้ศีลเร็วๆนี่แหละ คือปาณาติปาไม่ให้ฆ่าสัตว์อ้าวไม่ให้ฆ่าสัตว์จะกินยังไง เราจะไปคิดสั้นอย่างนั้น ฆ่าสัตว์ ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าไก่ฆ่าอะไรก็ตาม เขาก็มีชีวิต เขารักชีวิต เราก็รักชีวิต สมมติว่าเขามาฆ่าเรานะเราจะยอมให้เขาฆ่าไหมเราก็ไม่ยอม แต่เขาจะฆ่าลูกเราจะฆ่าหลานเราเราจะให้เขาฆ่าไหมไม่ยอมเพราะอะไรเพราะเรารัก อันนี้ก็เหมือนกันชีวิตของเขาเขาก็รักพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่า ความรักชีวิตเนี่ยถึงจะเป็นคางคกจิ้งจกตุ๊กแกอะไรก็ตามเขาก็รักชีวิตของเขาเพราะนั้นอย่าไปฆ่าพอไปจับที่จะฆ่าเขาขอร้องอ้ากเต็มทนว่างั้นเถอะพอหนีได้ก็วิ่งเต็มที่เลยว่างั้นเถอะเพราะอะไรเพราะเขากลัวตายเราก็เหมือนกันเราก็กลัวตายเหมือนกับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะนั้นอย่าไปฆ่ากันพระพุทธเจ้าว่างั้น แต่บางคน ถ้าไม่ฆ่าแล้วจะกินอะไรเราจะไปคิดโง่อย่างนั้นถ้าคิดอย่างนั้นไม่ใช่พุทธ ถ้าคิดอย่างนั้นแปลว่าโง่มาก พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี่มันไม่เหมือนกันหรอก ผู้ที่มันฆ่ามันมีอยู่ แต่เราอย่าไปฆ่า ที่ประกาศทุกคนว่าอย่าไปฆ่าอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเขาจะฟังหลวงพ่ออินหมดถ้าว่าฟังหลวงพ่ออินหมดเนี่ย คนทุกคนก็ต้องมาบวชอย่างหลวงพ่ออิน คนก็ต้องมาบวชหมดว่างั้นเถอะอันนี้มันบวชไม่ได้เพราะเหตุไรเพราะเชื่ออยู่แต่ทำไม่ได้เนี่ยไอ้ผู้ที่ทำไม่ได้นั่นแหละ เขาก็ยังทำมาหากินอยู่ แต่เราอย่าไปฆ่า ไปซื้อไปหาเขา ที่มันสำเร็จแล้ว มากินมาเลี้ยงชีพของเรายังชีพให้เป็นไปแต่ตัวเราอย่าไปฆ่า อย่าไปชี้ว่าเนี่ยปลาอยู่ในตู้เอาตัวนี้ละ มันทั้งที่มันว่ายน้ำอยู่เอาตัวนี้ละเพื่อมันจะสดจะได้กินอร่อยอันนั้นแปลว่าเห็นแก่ปากแก่ลิ้นอย่าไปทำอย่างนั้นผิดศีล ที่มันตายไปแล้วอยู่ในตลาดอยู่แล้วเราไปซื้อไปหาเขาอันนั้นไม่ผิดศีลกินเท่าไหร่ก็ได้อย่างพระนี่ท่านไม่ได้ไปซื้อไปหาไม่ใช่เหรอ ครูบาอาจารย์เนี่ยมีอะไรมาให้ฉันก็ฉัน ทำไมพระจึงฉันพระพุทธเจ้าท่านว่า ภิกษุเลี้ยงชีวิตเรื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นได้ ไม่ใช่ว่าอันนั้นก็ฆ่ากินไม่ได้อันนี้ก็ฆ่ากินไม่ได้อันนั้นก็ทำไม่ได้ มันก็เลยเลี้ยงยากชาวบ้านเขากินอย่างไร เราก็ควรจะกินอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าจะไปกินเนื้อมนุษย์นะ อย่าไปกินเนื้อช้างอย่าไปกินเนื้อม้าอย่าไปกินเนื้อหมาอย่าไปกินเนื้องูอย่าไปกินเนื้อหมีอย่าไปกินเนื้อเสือ มีความหมายทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเหล่านั้นถ้าว่าไปกินเนื้อเสือถ้าว่า คนที่กินเนื้อเสือถ้าพระอยู่ในป่าอยู่แล้วเสืออยู่ในป่าเนี่ยมันถูกกลิ่นมันหาว่าเบียดเบียนมันก็มากัดพระไง พระพุทธเจ้าจะว่าจะไปกินเนื้อเสือนะถ้ากินเนื้อเสือเสือมันจะมากัดพระ พวกเราให้สังเกตดูเดี๋ยวใครกินเนื้อหมานะ ไปที่ไหนหมาเห่าทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกันเถอะเพราะเหตุไรก็เพราะมันถูกกินหมา เพราะนั้นเสือก็ลักษณะเดียวกันนั่นน่ะพระพุทธเจ้าท่านมีความหมายของท่านให้ท่านไม่ให้กิน ถ้ากินช้างทำไมเพราะช้างเพราะว่าเป็นสัตว์พาหนะของพระราชา ไปกินแล้วก็สมัยก่อนพระราชาเอาช้างไปรบใช่ไหมล่ะเอาออกช้างไปออกศึกใช่ไหมม้าก็เหมือนกัน ม้าพระราชา ถ้า คนไปกินซะพระไปกินซะอย่างเนี้ยก็ทำให้พระราชาท่านเดือดร้อนพระพุทธเจ้าก็บัญญัติไม่ให้ฉันถ้าฉันเป็นอาบัติทุกกฎ ผิดศีลอย่างนี้นะ เพราะนั้นความหมายหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราเอามาวิเคราะห์เอามาพิจารณาดูแล้วมีเหตุมีผลทั้งนั้นแหละอย่าไปคิดแบบสั้นๆสั้นๆคิดให้ยาวๆ ให้กว้างๆมองให้รอบด้าน ศีลของพระพุทธเจ้าจะมีคุณค่าอย่างมากอย่างฆ่าสัตว์อย่างนี้ ถ้าเราคิดว่า ไม่ฆ่าสัตว์เราจะกินอะไรอย่างนี้ มันคิดสั้นเกินไปให้คิดยาวๆพระท่านไม่ฆ่าท่านยังได้กินเด้ เพราะนั้นเราต้องคิดอย่างนั้น เนี่ยคืออย่าไปฆ่าสัตว์ถ้าเรางดไม่ได้จริงๆวันนี้เราต้องงดได้วันสำคัญเนี่ยวันหนึ่งเรางดไม่ได้เหรอ เราจะฆ่าทุกวันอย่างนั้นเหรอ ควรจะมีสักวันหนึ่งวันสำคัญเนี่ยเราพระพุทธเจ้าพูดจริงพูดถูกต้องแล้วล่ะแต่ข้างดไม่ได้ แต่วันนี้ข้าพเจ้าของดสักวันหนึ่งอย่างเนี้ย ไม่ได้เหรอเนี่ย อันนี้เราก็ต้องพิจารณา ห้ามตัวเองเด้ถ้าไม่ห้ามตัวเองไม่มีใครจะห้ามหรอกนะ อทินนาก็เหมือนกันทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาก็รักสงวนหวงแหนเราไปเบียดบังเขาไปปล้นไปจี้ไปคดไปโกงเขาเขาก็เสียใจ เขามาคดโกงเราเราก็เสียใจเช่นเดียวกันเพราะนั้นศีลข้อที่สองก็ควร รักษาศีลข้อที่สามกาเม สุมิจฉาจารสามีภรรยาลูกเต้าเล้าหลานใครก็รักสงวนหวงแหนถ้าเราไปล่วงล้ำเขาเขาก็เสียใจพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติโกโหติกาเขาก็เสียใจเราไปล่วงล้ำเขา ถ้าเขามาล่วงล้ำเราเราเสียใจไหมเราก็เสียใจพระพุทธเจ้ามองเห็นแล้ว ถ้าหากว่าเสียใจมากๆก็ฆ่ากันได้เลยมันก็เข้าไปหาตัวปาณาติบาตอีกอย่างเก่าเพราะนั้นพระพุทธเจ้ามองเห็นแล้วว่าสิ่งที่ไม่ดีควรจะงด สิ่งที่มันไม่ดีควรจะงด กาเมสุมิจฉาจาร ผัวหนึ่งเมียหนึ่งอันนี้ถูกต้องเป็นธรรมแล้วตามประเพณีของโลกเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านวางไว้อย่างนั้นอันนี้คือศีลข้อที่สามข้อที่สี่มุสาไม่ให้โกหกไม่ให้พูดปดไม่ให้ขี่ตัวว่านั่นไป ซึ่งกันและกัน พูดอะไรก็พูดแต่ความจริง ถ้าคนพูดแต่ความจริงต่อกันก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ถ้าพูดตอแหลพูดโกหกกันอยู่เรื่อย ถึงจะพูดความจริงขึ้นมาเขาก็ไม่มีใครเชื่อถือเพราะว่าตัวเองชอบพูดโกหก ไม่เป็นผลดีสำหรับตัวเองเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมองเห็นแล้วว่าการโกหกเป็นผลร้ายสำหรับพวกเราอยู่ร่วมกัน ท่านจึงบัญญัติว่าอย่าโกหกซึ่งกันและกันข้อที่ห้าสุราเมรยะมัชฌะปมา อย่าไปดื่มสุราและเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คนที่กินเหล้าทุกวันหรือว่าคนที่ดื่มเหล้าพูดกันไม่รู้เรื่องเลย อย่างพวกเรามาอยู่ที่ศาลาเต็มศาลาอย่างนี้ เอาฟัดเหล้ากันที่คนละกงละกงเข้าไปเลยสิจะฟังเสียงกันไหมคงจะนั่งสงบงบเงียบอย่างนี้ไม่ได้เด้ พูดในเสียงดังพูดค่อยๆก็ไม่ได้ยินเสียงดังเอาตังศาลาจะแตกเอานั่นน่ะเพราะเหตุอะไรเพราะมันเมา มันเป็นบ้าว่างั้นเถอะมันเป็นบ้าชั่วคู่ชั่วยาม ทำให้ สมองหรือว่าทำให้ร่างกายตัวเองผิดปกติว่างั้นดื่มสุรา พระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคนที่ล้มหายตายจาก เพราะดื่มสุรานี่เสียหายมามากต่อมากพระพุทธเจ้ามองเห็นแล้วการดื่มสุราไม่เป็นผลดีทำให้เสียหายซะมากกว่า คนดีๆกินเหล้าเข้าไปก็สามารถที่จะทำความชั่วได้108,000ประการฆ่าพ่อแม่ฆ่าพระสีตีสงฆ์ ดุด่าว่ากล่าวสามีภรรยาลูกเต้าแตกสลุยกระจุยกระจายไปมามากต่อมากแล้วเพราะพิษของสุราเพราะนั้นท่านจึงว่าอย่าดื่มสุราเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สุรานี่สามารถทำความชั่วได้หลายๆอย่างทุกอย่าง เพราะนั้นเราอย่าไปมองข้ามว่าเหล้าก็ไม่ได้ใช่ว่ากิน เงินของใครวะกินเงินในกระเป๋าเราแต่กินเงินในกระเป๋าเราก็จริงแต่มันเดือดร้อนคนอื่น พอกินเหล้าเข้าไปเอารถไปชนคนอื่นเขาล่ะขับรถในถนนล่ะเขาตายล่ะ รถเขาเสียหายล่ะ ถ้ามันกินเงินเราแต่มันไปเสียหายคนอื่นเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วว่าเป็นพิษเป็นภัยอย่างร้ายแรง สุราเมรยะมัชฌะเนี่ยเพราะนั้นพวกเราที่เป็นพุทธมามกะพุทธบริษัทนะวันนี้ควรจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ฆ่าสัตว์ค่าของการฆ่าสัตว์เป็นไงหลวงพ่อก็ได้พูดให้ฟังแล้ว ชีวิตของเขาชีวิตของเรา อทินนาทาน ของเขาของเราเราก็รักไม่เบียดบังของเขากาเมสุมิจฉาจาร ลูกเต้าเล้าหลานของใคร มุสาการพูดโกหกพูด ตอแหลเป็นความเสียหายสุราเรารักษาไม่ได้แล้วเพียงศีลห้าเนี่ย เพราะนั้นเวลา คนอื่นทำความชั่วพระสงฆ์เป็นอย่างนั้นพระสงฆ์เป็นอย่างนี้ ตำหนิพระสงฆ์นะ พระเป็นอย่างนั้นพระเป็นอย่างนี้ แต่ตัวเองไม่เคยตำหนิตัวเองว่าข้าไม่มีศีลห้าสักตัวตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครตำหนิตัวเองเพราะนั้นพวกเราให้ตำหนินะให้มองตัวเองนะ เมื่อจะตำหนิคนอื่นก็ต้องมองดูนะมองดูเราด้วย แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ตำหนิหรอกตำหนิได้แต่อย่าเป็นตำหนิท่าเดียวต้องมองตัวเองด้วยข้าเกิดมาข้ามีศีลห้าบริบูรณ์กี่ครั้ง ที่หลวงพ่ออินพูดเนี่ยพวกเราได้รักษาศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์หรือยัง อันนี้ก็คือศีลห้านะเพราะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันที่ประสูติตรัสรู้แล้วก็เป็นวันปรินิพพานนะเป็นวันตายของพระพุทธเจ้าในสามการอยู่ในวันเดียวกัน เรียกว่าเป็นวันสำคัญ เป็นวันสากลโลก เขาว่ายกให้เป็นวันหยุด ราชการวันหนึ่ง เพราะนั้นพวกเราได้มาพบมาเจอได้มาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ก็ ให้ตั้งอกตั้งใจประกอบคุณงามความดีให้มีศีลอย่างที่ว่านั่นน่ะ ถ้าว่าท่านผู้ใดไม่ได้มาวัด ก็ไหว้พระสวดมนต์ก็นั่งภาวนาเนอะ ภาวนาทำใจให้สงบไม่ต้องคิดเรื่องนู้นไม่ต้องคิดเรื่องนี้ ไม่ต้องคิดถึงใครทั้งหมดในนั่งภาวนานะให้นึกดูใจของตัวเองพุทโธพุทโธพุทโธว่างทำใจให้ว่างว่าง ถ้าเราทำได้อย่างนั้นทุกวันทุกวันน่ะบุญกุศลก็จะเข้ามาสู่จิตใจของเราใจของเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข คิดอ่านอะไรก็ไตรตรองเรื่องอะไรก็มีเหตุมีผลคนอยู่รอบด้านของเราก็ร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดไม่ร้อน มองเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาข้าทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ถ้าทำใจให้ว่างทำใจให้เย็นทำใจให้มีเหตุมีผลแล้วจะมองเห็นคุณงามความดีมองเห็นความชั่วของตนเองได้เด้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ภาวนา มีแต่คิด อย่างเดียวมีแต่จะเอาอย่างเดียวมีแต่จะเบียดเบียนมีแต่ คนอื่นผิดอย่างเดียวน่ะไม่ได้เด้ใจมันร้อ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 น อีกสักวันหนึ่งก็จะระเบิดระบาดนี่พอระเบิดเข้ามากันนั่นแหละ ตัวเองนั้นเดือดร้อนก่อนเพื่อนทั้งหมดว่างั้นเถอะ จากนั้นกับผู้เกี่ยวข้องก็เดือดร้อนไปด้วยเพราะนั้นให้ภาวนานะ ให้พวกเราภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ทำใจให้สบายๆภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธแต่ละวัน ก่อนหลับก่อนนอนก็5 นาทีได้ไหมวันหนึ่งนะ ก่อนนอนหรือตื่นนอนขึ้นมาแต่เช้าก่อนที่จะไปทำงานสัก5 นาทีได้ไหมพุทโธพุทโธนั่ง แล้วว่าก่อนนอนเราก็ก่อนจะนอนเราก็หลับตาเลย พุทโธพุทโธให้หลับไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างเนี้ย ล้วนแล้วแต่เป็นบุญกุศลนะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยล้วนแล้วแต่จิตใจให้สบายสบาย ต่อนนี้ไปก็จะให้ศีลบัดนี้นะให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นะ <laughs> ศีลรับจากหลวงพ่อไปแล้วนะ ให้รักษาให้ตลอดรอดฝั่งวันเนี้ย รับพรนะทีนี้นะ ก่อนที่จะให้พรนานๆพวกเราได้มาทำบุญ เพราะนั้นได้มาทำบุญในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งอีกวันหนึ่งก็พวกเราให้น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลถึง พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราณขณะที่พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ถ้าผู้มีน้ำก็กรวดน้ำถ้าไม่มีน้ำก็น้ำใจนั่นแหละกรวดให้น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ผู้ข้าได้มาทำบุญในวันนี้ ได้ถวายภัตตาหารในพระสงฆ์ในวันนี้ขอบุญกุศลที่เกิดจากการทำบุญในวันนี้ รักษาศีลของข้าพเจ้าในวันนี้ขอให้พ่อแม่ของข้าพเจ้าตกทุกข์ได้ยากอยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์สามีภรรยาลูกเต้าของข้าพเจ้าตกทุกข์ได้ยากขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เรานึกคิดอย่างนั้นนะขณะที่พระสงฆ์ให้พรเราส่งไปรษณีย์ทางใจว่างั้นเถอะ ผู้ที่จะมารับก็คือใจมารับวิญญาณมารับนะเราที่ส่งไปให้ก็คือใจของเราส่งไปให้นะ เอารับพรนะตอนนี้นะอุทิศส่วนกุศล ยะถาวาริวหา